เฮีย ไอ้ ดี ซี อ่ะมันคืออะไรหรอ
รอกระบบ ดี ซี ใช่ไหม
นั่นแหละเฮีย
นี่เลย รอกนะครับของระบบ ดี ซี เนี่ยที่เราเรียกกันว่า ดี ซี ดี ซี เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในยี่ห้อของ Shimano นะ อย่างที่ถืออยู่เนี่ยก็เป็นระบบ ดี ซี เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ค่อนข้างสูงละ เอาคำย่อก่อนละกัน ดี ซี เนี่ยย่อมาจาก Digital Control นะแสดงว่า Digital Control ก็แสดงว่ามีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ อย่างคนเราปกติเนี่ยจะ cast ออกไปเนี่ยเปิดหน้า free spool ออกไป นะจะอยู่ใน bait casting เท่านั้นนะ นะฮะจะอยู่ในรอก bait เท่านั้นนะจะไม่ได้อยู่ใน spinning นะระบบ ดี ซี นะเวลาเราเปิดหน้ารอกแล้วเราขว้างออกไปเนี่ย spool เนี่ยจะหมุนออกไปแบบ ตามกำลังและแรงเหวี่ยงของเราถูกไหม โดยธรรมดาถ้าไม่มีระบบหน่วงเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เผอิญว่าระบบหน่วงเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ปรับได้แบบเป็น manual ธรรมดาว่า จะให้มันใช้แม่เหล็กอะนะฮะ มากหรือน้อย ถ้าใช้แม่เหล็กดูดมากก็แสดงว่า spool ก็จะหมุน slowly ลง ถ้าใช้แม่เหล็กน้อยจนแทบไม่ใช้เลย มันก็จะลื่นเห็นไหม ทีนี้มันเกิดปัญหาตรงที่ว่า ปรากฏว่ามันลื่นแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงไม่ให้มันฟู่ อ่า บางคนก็ปรับคอน spool ให้หนืดลงช่วย ก็อาจจะเสียระยะในการตีอีก บางคนเปิดหน่วงมาก ก็อาจจะตีไม่ได้ระยะไม่ได้ไกลแต่ก็อาจจะไปฟู่อีกเหมือนเดิมอีกเจอปัญหาแบบนี้ซ้ำๆ เขาก็เลยออกแบบ digital control ตัวนี้จริงๆชื่อระบบเต็มก็คือ Digital Control Brake System มันเป็นระบบหน่วงนะ แต่มันมีการทำงาน และไม่ทำงานอยู่ในขั้นตอนเดียวกันที่วิ่งออกไปเนี่ย นะมันคล้ายๆจะในพวกรถยุโรปอะนะคล้ายๆพวก ระบบ traction control ของพวกรถยนต์ นะก็คือจะมี slow มีปล่อยให้ลื่น มีบีบให้หนืด นะโดยติดติดลำดับติดลำดับในการขว้างออกไปครั้งเดียวนี่แหละ คำนวณโดยชิปอันหนึ่ง นะที่เป็นไมโครชิปเนี่ยที่ฝังอยู่ในนี้ที่เขาห้ามโดนน้ำเนี่ย นะมันจะคำนวณมันจะสั่งให้มันเบรก หรือมันปล่อยให้ลื่นเต็มที่ เพราะดูจากการแรงขว้างของขว้างออกไป และแรง smooth ที่สายถูกส่งออกไป ผ่าน line roller guide ข้างหน้า มันอาจจะละเอียดอ่อนนิดนึงนะ สำหรับท่านที่ดูอยู่นะฮะก็ตั้งใจฟังด้วยแล้วกัน นะเพื่อจะได้รู้จริงๆแล้วทีว่าโอเค ระบบ digital control เนี่ยมันทำงานยังไง พูดง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านก็คือเอาไฟฟ้า นะฮะเป็นไฟฟ้าที่เกิดจากแรงปั่นนะ นะไฟฟ้าที่เกิดจากแรง cast ออกมาเนี่ยปั่นออกไปเนี่ยเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมา เพราะมันไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ แล้วมันก็ไม่ต้องเสียบปลั๊กด้วยชาร์จไฟบ้านใดๆทั้งสิ้นพอปั่นไปปุ๊บมีการหมุนเกิดขึ้นปุ๊บไฟฟ้าทำงานทันทีแต่ไฟฟ้าจะมาจับดูว่าเจ้าเนี่ยหมุนเร็ว หรือหมุนช้าเกินไป ทำให้ spool หมุนได้ระยะ ได้ เสถียรที่สุด เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ระบบ ดี ซี นะจะตีในเหยื่อระดับเดียวกันได้ค่อนข้างไกลกว่าและ smooth กว่าแต่ไม่ฟู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การปรับคอนด้วยนะครับ ถ้าคุณปรับคอนมากเกินไป มันก็อาจจะไม่ค่อยได้ระยะเท่าไหร่ แต่บางท่านก็ไม่ชอบระบบ ดี ซี นะ นะครับ เพราะว่า ดี ซี เนี่ยมันใช้คอมพิวเตอร์คำนวณที่ไฟฟ้าคำนวณแต่บางทีเราอยากจะตี อ่าระบบ skip บ้างอะไรบ้างที่ต้องการให้ spool มันฟรีหยุดฟรีหยุดบ้าง โดยการคำนวณโดยนิ้วกด ธรรมชาติเองเนี่ย พวกนั้นกลุ่มนั้นก็จะไม่ค่อยเล่น ดี ซี นะ แต่สำหรับมือใหม่ก็ดีอย่างหนึ่งคือก็ลดอาการฟู่ลงอ่ะแน่ๆนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือห้ามโดนน้ำเนาะต้องดูแลรักษาดีหน่อยน้ำมันก็หยอดได้บางจุด บางจุดก็หยอดไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางจุดมันอยู่ใกล้ไมโครชิปเกินไปเนี่ยน้ำมันมันก็อาจจะทำให้ ชิปมีปัญหาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วคลิปนี้ไม่ได้เปิดให้ดูนะ นะว่าข้างในเนี่ยระบบ ดี ซี จริงๆมันมีปลอกมีมีแม่เหล็กมันซ่อนอยู่ตรงไหน แต่ก็ให้เข้าใจแบบคร่าวๆไปแล้วกันว่า เอาคอมพิวเตอร์ แบบเล็กๆนะ สมองเล็กๆ มาคำนวณการหมุนของ spool ให้เสถียรมากขึ้น ให้ นักตกปลาเนี่ย cast ออกไปได้ ง่ายขึ้นลดอาการฟู่ลง แต่ก็ไม่ได้แจ้งว่า ชัดเจนว่าจะตีได้ไกลขึ้นและ smooth ขึ้นนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่คนใช้ด้วยว่าปรับคอน spool ถูกต้องหรือเปล่าชั่งน้ำหนักเหยื่อก่อนตีหรือเปล่า นะทีนี้มันก็จะมีแยกเข้าไปอีกเข้ามาระบบ ดี ซี ที่เป็นระดับ ไอ ดี ซี โฟร์ ไอ ดี ซี ไฟว์ ขึ้นไปเนี่ย การพัฒนาของเขาก็คือเลือกได้เลยว่าตีด้วย N นะครับ หรือตีด้วยฟลูโอคาร์บอนเนี่ยแหละ นะหรือว่าตีด้วยสาย พี อี นะครับ แล้วก็เขาจะมีให้ปรับนะ แล้วก็ตีแบบเหยื่อใหญ่หรือว่า big bait นะฮะชิปก็จะคำนวณไม่เหมือนกัน จะคำนวณแตกต่างสถานะของแต่ละงานที่เราใช้ ฟังดูแล้วยุ่งยากไหม
โหมันดูยุ่งยากเหมือนกันนะเฮีย
ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเราอยู่เลยในจุดของมือใหม่มาแล้ว แล้วก็ตี รอก bait casting เนี่ย หรือหยดน้ำเนี่ย หรือ monoblock พวกนี้ตีได้ดีอยู่แล้วคำว่า ดี ซี ก็คงจะไม่จำเป็นสำหรับเราแล้วนะ เพราะจะใช้ ดี ซี ไม่ ดี ซี ก็คงจะไม่สำคัญแล้ว แต่สำหรับมือใหม่เนี่ย เล่น ดี ซี ไว้ก่อน ถ้ากำลังงบประมาณถึงนะ ก็ช่วยได้เรื่องลดอาการฟู่แน่นอน
เฮียและไอ้รอก ดี ซี อ่ะมันราคาเท่าไหร่
รอก ดี ซี เนี่ย มันก็มีหลายราคานะ ทุกวันนี้ชิมาโน่เนี่ยเขาทำออกมาตั้งแต่ตัวห้าพันกว่านี่ก็เริ่มมี ดี ซี แล้ว แต่ว่าคุณภาพอ่ะ หรือว่าประสิทธิภาพของ ดี ซี แต่ละรุ่นไม่เท่ากันนะ เพราะตัวที่แพงที่สุดก็สองหมื่นกว่า นะ เพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ใน Antares เนี่ยสองหมื่นสี่พันบาทเนี่ย ตอนนี้รู้สึกจะเป็นการทำงานของระบบ ดี ซี ที่ดีที่สุด แต่เขาก็มีหลายราคาห้าพันกว่า หกพันหกอ่าเก้าพันกว่าหมื่นห้าหมื่นหก นะหมื่นเก้าสองหมื่นสี่อะไรประมาณนี้ไล่ไปเลยก็จะมีตั้งแต่อะไรล่ะ เอส แอล เอ็กซ์ ดี ซี Kurodo ดี ซี นะ Scorpion ดี ซี แล้วก็พวก Metanium ดี ซี นะ แล้วก็ Orcata Conquest ดี ซี แล้วก็มี Antares โอ้เยอะ
โหเฮีย หนูต้องเก็บตังค์อีกเยอะเลยนะเนี่ย
มันก็ต้องแลกกันแหละ
โอเคเฮีย งั้นหนูไปแล้ว ไม่รู้จะซื้ออะไรดี ไปเก็บตังค์ก่อน
โอ้ยกำลังอ้าว เฮ้ย อย่าเพิ่งไปสิ
ฮะ
อย่าเพิ่งไปสิ ยังไม่มีเรื่องเลย
หัวตามแล้วเฮีย
เอาที่ไหนเอาไปดูก่อน